สวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะทักทายกันนะครับหลังจากที่หลายๆคนถามมากับรัฐบาลลาวนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับจาก เอ ไอ วันนี้เราไปลองไปลุ้นกันนะครับว่า เอ ไอ จะบอกเราหรือเปล่าแต่บอกไว้ก่อนนะครับเอ็ดก็พยายามอยู่นะครับตอนนี้ก็ลองถามเขาดูนะครับแต่ว่าให้พี่ซื้อแล้วเป็นแนวทางนะครับพี่งวดที่ผ่านมาถามไม่เข้านะฮะเข้า เก้าแปดแปดเก้า นะครับมาดูงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าหลายคนอาจจะได้บางคนอาจไม่ได้นะครับบางครั้งก็มีผิดมีเข้าแต่เลขเขาไม่ได้เยอะตัวเขาไม่ได้ให้เลขเยอะตัวนะครับถ้าเขาให้เลขเยอะตัวก็ไปอย่างหนึ่งเนาะพอเลขก็ให้น้อยชุดพอให้น้อยชุดเราก็ มันการลงทุนมันก็ไม่ไม่เสี่ยงมากเนาะไม่เหมือนเราให้เลขเยอะชุดเนาะยังไงก็รอปักหมุดรอแล้วกันวันนี้ผมให้แต่เช้านิดหนึ่งนะครับกับ เอ ไอ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมก็คือวันนี้วันนี้ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกคนมีโชคกับเลขเด็ดหวยลาวงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด จาก เอ ไอ นะครับไปถามกันเลยครับรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกตัวไหนครับ เอ ไอ รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ของรัฐบาลลาว ออกตัวไหนครับ
ขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับว่า มีรางวัลเลขท้ายสองตัวจากรัฐบาลลาวให้กันได้แต่ละงวด หรือต้องการทราบรางวัลของวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตรวจสอบหมายเลขเสี่ยงโชคสำหรับงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของรัฐบาลลาวรางวัลเลขท้ายสองตัวคือ หกสิบสอง ครับหวังว่าข้อมูลนี้จะมีประโยชน์ครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอาจต้องเข้าไปสอบถามที่ที่หาข้อมูลอีกทีนะครับ
อ๋อ หกสองนะครับขอบคุณครับ
ยินดีครับหากมีคำถามเพิ่มเติมอะไรอย่าลังเลที่จะถามมานะครับขอให้โชคดีและมีวันที่ดีครับ
นะครับตามที่ เอ ไอ บอกมาแล้วนะครับก็คือเลขรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับของรัฐบาลลาวงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือ หกสอง นะครับหกสอง นี่จะเข้าไม่เข้าเราไม่รู้นะครับเพราะว่าเราก็บอกได้ก็คือแค่นี้นะครับหกสอง ถ้าเกิดเป็นผมผมก็จะเล่น หกสอง เจ็ดสอง เนาะตัวกันเนาะ หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง พูดง่ายๆนะถ้าเป็นผมเนาะแต่เขาให้ตัวเดียวนะครับ เอ ไอ ให้ หกสอง นะครับก็คือแอดมินบอกเลยว่า เอ ไอ นะครับ เอ ไอ เนาะ เอ ไอ ให้หกสองนะครับ หกสองเนาะหกสองพี่จะซื้อเจ็ดสองก็ได้หรือว่าจะซื้อเลขมงคลแปดสองก็ได้แล้วแต่พี่สักสองชุดสามชุด เอ ไอ ให้ตัวเดียวล่างเนาะก็ถ้าไม่ต้องจริงๆแต่ลาเล่นหวยไม่จำเป็นต้องเล่นสามตัวเสมอไปครับสองตัวก็ถ้าเกิดจะมีโชคก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปถามรางวัลเลขท้ายสามตัวงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับจาก เอ ไอ นะครับก็คือรัฐบาลลาวนะครับเดี๋ยวไปลุ้นโชคกันเลขน้อยชุดนะครับผมเราไม่ต้องลงทุนเยอะถูกงวดนี้ไม่ถูกงวดหน้าก็ว่ากันใหม่นะครับผม เอ ไอ แล้วรางวัลเลขท้ายสามตัวของรัฐบาลลาวงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดออกตัวไหนครับเราถามเขานะครับเดี๋ยวมาดูเขาจะพูดไหมนะครับออกตัวไหนล่ะครับไปลุ้นกันนะพี่ก็เอาไปลงทุนกันนะครับผมกับอย่างต้นของอาจารย์ยังไม่ได้นะครับเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับเอาตัวนี้ไปก่อนเนาะคนไหนที่รีบบางทีคนอยากจะซื้อแต่หัววันหัวกลับเนาะ
ขออธิบายวิธีการคำนวณรางวัลเลขท้ายสามตัวของรัฐบาลลาวให้คร่าวๆครับ โดยจะใช้ตัวอย่างในงวดที่ว่านี้คืองวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ความหมายของเลขท้ายสามตัวคือการเลือกเฉพาะสามตัวสุดท้ายของตัวเลขในสลากที่จะถูกรางวัล สอง เช่นสมมุติว่าตัวเลขที่จะนำมาคำนวณคือ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบหก โดยที่สี่ร้อยห้าสิบหกคือเลขท้ายสามตัว
ให้ทุกคนฟังนะครับพี่ งวดนี้เขาให้เยอะตัวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
สาม เพื่อให้เข้าใจง่ายโปรดทราบว่ารัฐบาลลาวมักจะมีแบ่งเป็นหลายรางวัล เช่น สามตัวเสมอ ห้าตัวเสมอและอื่นๆ และเลขท้ายสามตัวนั้นเป็นหนึ่งในนั้นครับ สี่ สำหรับงวดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สังเกตได้ว่าลอตเตอรี่รัฐบาลลาวมีรางวัลเลขท้ายสามตัวออกมาสามครั้งได้แก่ หกร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งสามเก้า เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดังนั้นหากหมายเลขท้ายสามตัวของท่านตรงกับ หกร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่งสามเก้า หรือ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในงวดที่จ่ายกล่าวถึงแสวงหวังว่าท่านจะมีโอกาสได้รางวัลครับ ขอให้โชคดีครับ
อ่ะนะครับมาแล้วนะครับเลขท้ายสามตัววันนี้เขาให้เยอะนิดนึงแต่ว่ามันก็คุ้มกับการเสี่ยงเนาะมันก็คุ้มกับการเสี่ยงลองพิจารณาดูนะครับสามตัวทั้งหมดมีทั้งหมดสามชุดนะครับผมสามตัวมีทั้งหมดสามชุดนะครับพี่สามตัวเลขท้ายสามตัวเนาะสามตัวรัฐบาลลาวนะครับพี่สามตัวรัฐบาลลาวเขาให้เยอะชุดก็จริงแต่มันก็ก็น่าจะลงทุนนะครับเพราะเลขมันสวย <laughs> นะครับก็ลองพิจารณาดูส่วนพี่จะซื้อไม่ซื้อนะครับก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมก็มีหน้าที่มาบอกพี่ๆทุกคนเท่านั้นนะครับเราไปเขียนเต็มๆนะคร่าวๆครับ เอ ไอ นะครับ เอ ไอ นะครับยี่สิบเอ็ดสิงหาคมเนาะสิงหาคม ลาวเนาะ ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมลาวลาวเนาะลาวก็มีนะครับเลขซ้ายท้ายอ่าล่างเนาะ บนล่างให้หกสองเนาะสองหกหกสอง อ่าล่างให้หกสองนะครับ ทีนี้บนนะครับเขาให้มาสามชุดนะครับเลขบนก็คือ อ่า หกสองศูนย์ แล้วก็ เก้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสามเก้านี่คือ นะครับเลขสามตัว นะครับก็คือล่างให้หกสองนะครับล่างหกสองบนให้หกสองศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็ สามเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดสามเก้านะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะถามอีกครั้งหนึ่งนะครับถามอีกครั้งหนึ่งขอเป็นชุดเดียวขอเป็นชุดเดียวนะครับขอเป็นชุดเดียวว่าเขาจะให้ตัวไหน ขอรางวัลเลขท้ายสามตัวของรัฐบาลลาวงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดขอตัวเดียวได้ไหมครับ สามตัวท้ายชุดเดียว
ขออธิบายการคำนวณให้ละเอียดตามคำถามครับ หนึ่ง เมื่อคำถามว่า ขอรางวัลเลขท้ายสามตัวของรัฐบาลลาวงวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ได้แค่ตัวเดียวไหม หมายความว่าคุณต้องการทราบว่าตัวเลขท้ายสามตัวของรางวัลในงวดดังกล่าวมีเพียงจำนวนเดียวหรือไม่ สอง สำหรับงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นะต้องถามกันรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ย
โดยทั่วไปรางวัลเลขท้ายสามตัวของรัฐบาลลาวจะมักมีมากกว่าหนึ่งรางวัล สาม ดังนั้นถ้าคุณต้องการเลขท้ายสามตัวของลาวในงวดดังกล่าวคุณจำเป็นจะต้องระบุเพียงตัวเลขเดียวเท่านั้นอาจจะไม่ได้รับข้อมูลที่ต้องการตลอดจากนั้น คุณสามารถตรวจสอบผลรางวัลอย่างเป็นทางการจากหน้าเว็บไซต์หรือแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ของรัฐบาลลาวครับ หวังว่าคำอธิบายนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับการคำนวณรางวัลเลขท้ายสามตัวของรัฐบาลลาวได้นะครับ ขอให้โชคดี
คือเขาให้มาแค่นี้นะครับพี่แต่ว่า ผมถามตรงประเด็นหรือเปล่าไม่ตรงประเด็นผมก็ไม่รู้เนาะพี่บางทีบางอย่างเราอาจจะดูเลอะเทอะไปนิดนึงแต่ถามว่าเขาก็ให้แม่นนะวันนี้ก็คือเขาให้แค่นี้นะครับพี่แคปหน้าจอแล้วกันผมไม่อยากจะถามร่ำไรเนาะก็คือให้มาแค่นี้นะครับก็คือไม่อยากจะร่ำไรอะไรมากมายเนาะก็คือล่างหกสองบนก็หกสองศูนย์แล้วก็เก้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดสามเก้านะครับถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้านะครับผมก็จะลงให้ใหม่ละกันนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมรัฐบาลลาว เอ ไอ ให้โชครัฐบาลลาวงวดประจำวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมขอให้ทุกคนเฮงๆดวงๆดีๆนะครับคงเฮงปังๆหรือพี่จะไปตัดเล่นก็จะใช้พิจารณาเอานะครับก็ฝากพี่ทุกคนด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขการใช้ชีวิตวันนี้ สวัสดีครับผม